ดร.เดวิด วิลเลอร์ นักวิจัยชาวอเมริการายงานว่าเบต้ากลูแคนคือสารชีวภาพซึ่งกระตุ้นการทำงานของระบบภูมิต้านทานโรคภายใน เพื่อต่อสู้กับสิ่งผิดปกติ เช่นเซลล์มะเร็ง เชื้อโรค สารพิษ อีกทั้งคุมไม่ให้ร่างกายเกิดอาการแพ้ หรืออาการอักเสบที่เกิดจากการแพ้ภูมิภายในร่างกายของตนเอง แม้กระทั่งในญี่ปุ่นเองก็มีรายงานเกี่ยวกับเบต้ากลูแคนตีพิมพ์ออกมามากมาย นอกเหนือจากทำให้เซลล์มะเร็ง หรือเซลล์มะเร็งเม็ดเลือดขาวอ่อนกำลังลงแล้ว ยังมีประสิทธิภาพดีสำหรับโรคเบาหวานอีกด้วย กล่าวคือเบต้ากลูแคนเป็นตัวช่วยนำพาแคลเซียมที่อยู่ในเลือดไปยังตับอ่อน เพื่อให้ร่างกายหลั่งอินซูลินออกมาได้อย่างเพียงพอ ที่จะควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดไม่ให้มีมากเกินไป นอกจากนี้เบต้ากลูแคนยังช่วยปรับระดับความสมดุลของฮอร์โมนเพศหญิง และมีผลต่อโรค ซึ่งเกิดจากการทำงานผิดปกติของภูมิต้านทานโรค เช่นโรคภูมิแพ้ โรคไขข้อกระดูกอักเสบ มีรายงานเพิ่มเติมอีกว่า หากทานเบต้ากลูแคนต่อเนื่องกัน 3 ปีขึ้นไป จะมีภูมิต้านทานโรคในร่างกายมากกว่าคนที่ไม่ทาน 5-7 เท่า การวิจัยเบต้ากลูแคนในฐานะที่เป็นอาหารชนิดหนึ่ง ยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง ที่ผ่านมาเบต้ากลูแคนที่พบในเห็ดเช่นเห็ดกระดุม ได้รับความนิยมมากเป็นอันดับหนึ่ง แต่ในปัจจุบันเบต้ากลูแคนที่ได้จากจุลินทรีย์อย่างยีสต์ดำกำลังเป็นที่พูดถึงกันในวงกว้าง เชื้อยีสต์ดำจะสร้างสารในรูปแบบเจลซึ่งมีชื่อเรียกว่าอาอูเรโอแบซิเลียมขึ้นมาพันรอบตัวเองที่ภายนอกเซลล์ เบต้ากลูแคนจากยีสต์ดำนี้เองที่มีส่วนผสมของเบต้ากลูแคนอันสมบูรณ์แบบ เพราะมีองค์ประกอบหลักเป็นเบต้า 1316 กลูแคน ซึ่งมีกลูแคนผสมอยู่มากกว่าเบต้ากลูแคนที่มีอยู่ในเห็ดมากถึง 10 เท่า เป็นที่ทราบกันดีว่าเบต้ากลูแคนสามารถทำงานร่วมกันได้ดีกับกรดในร่างกาย เช่นกรดอะมิโน กรดเมลิก หรือกรดฟอสฟอริกเป็นต้น อีกทั้งเบต้ากลูแคนที่ได้จากยีสต์ดำยังมีส่วนช่วยป้องกันการเกิดอนุมูลอิสระ จึงมีส่วนช่วยป้องกันการเกิด active oxygen หรืออนุมูลอิสระอันเป็นสาเหตุของการเกิดโรคนานาชนิด นอกจากนี้เบต้ากลูแคนที่ได้ยังอยู่ในรูปเจล ไม่ผ่านกระบวนการป่นให้เป็นผง หรืออัดให้เป็นเม็ด จึงมีคุณประโยชน์หลากหลาย เช่น เก็บความชุ่มชื้นได้ดี นำพาสารอาหารสู่ร่างกาย และรับประทานร่วมกับอาหารนานาชนิดได้ ซึ่งทำให้ง่ายต่อการนำเข้าสู่ร่างกาย เบต้า 1316 กลูแคนอันสมบูรณ์แบบนี้ ได้รับการพัฒนาด้วยเทคโนโลยีชีวภาพใหม่ล่าสุด เบต้ากลูแคนจึงเป็นทางเลือกใหม่ที่สำคัญ เพื่อให้มนุษย์มีสุขภาพที่แข็งแรง ท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยสารพิษ